มาซักถามนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องความคืบหน้าในส่วนของการเดินหน้าสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะครับ เอาละเรากลับมาสู่เรื่องประเด็นที่จะต้องลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยแล้วก็จะมีการแถลงแจกแจงนะครับ เราจะไปคุยกับท่านรองประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่าย เป็นทั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไปชี้แจงกับทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้นะครับ ท่านวราเทพรัตนากร สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ท่านรัฐมนตรีครับพรุ่งนี้เนี่ย ก็จะถึงเวลาสำคัญอย่างหนึ่งในส่วนของรัฐบาลนะเพราะว่าต้องลุ้นว่าทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างไร ในมุมของท่านวราเทพซึ่งเป็นทั้งรองประธานกรรมาธิการ แล้วก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลของกรรมาธิการที่ไปชี้แจงเมื่อวานนี้ มั่นใจข้อมูลที่ไปชี้แจงว่าจะทำให้ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมองเห็นความสำคัญและความถูกต้องของร่างนี้แค่ไหนครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับก็ยืนยันเหมือนที่เคยได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดมาตลอดนะครับว่า
ครับ
คณะกรรมาธิการวิสามัญในปีนี้ ก็ได้ตั้ง ตามหลักเกณฑ์แล้วก็ได้ปฏิบัติตามแนวทาง ที่เคยปฏิบัติมาในการพิจารณางบประมาณ เหมือนกับทุกๆปีงบประมาณนะครับก็คือทำตามรัฐธรรมนูญและก็ข้อบังคับนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นก็คิดว่าเรื่องที่จะเกิดขึ้น จากการร้องเนี่ย ท่านองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านก็คงจะได้ให้ความ ยุติธรรมกับการตัดสินคดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอ ผลในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับท่านรัฐมนตรีฮะที่ผ่านมามันมีลักษณะอย่างนี้ไหมก็คือมีการตัดทอนงบประมาณ หน่วยงานขององค์กรอิสระแล้วอาจจะไปอาจจะตัดออกไปหรือว่าอาจจะไปโปะให้หน่วยงานอื่นเนี่ยเคยมีปรากฏอย่างนี้ไหมครับท่านรัฐมนตรีฮะ
เรื่องนี้เนื่องจากว่าเป็นการร้องครั้งแรกทั้งๆที่เหตุการณ์ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นมาทุกปีนะครับ
ครับ
องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ก็เคยถูกปรับลดงบประมาณนะครับแล้วก็เคยถูก
อ๋อครับ
จัดสรรเงินแปรเพิ่มเติมได้บ้างไม่ได้บ้างมาสลับกันเหมือนกันทุกปีนะครับ
ครับ
ในปีนี้เราก็ไม่ได้มีการไปตัดงบประมาณที่เป็นลักษณะจะไปกระทบกับการดำเนินการขององค์กรอิสระใดๆนะครับ
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า จะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ สำหรับการพิจารณาว่างบประมาณของส่วนราชการหรือองค์กรอิสระอะไรจะได้รับงบประมาณเท่าใดเนี่ยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเสนอจัดสรรก่อนที่เราจะนำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีการเสนอจัดสรรไปยังสำนักงบประมาณ
ครับ
สำนักงบประมาณก็จะให้คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
อืม
แต่ อย่างไรก็ตามเราจะต้องมีกรอบวงเงินงบประมาณยอดรวมของปีนั้นๆนะครับอย่างเช่นปีนี้ก็ยอดรวมอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
ก็มาจากการประมาณการรายได้ถ้าไม่เพียงพอเราก็ตั้งงบขาดดุล
อืม
โดยประมาณการขาดดุลอยู่ที่เหมาะสมว่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะได้ตัวเลขที่เป็นตัวเลขว่าเรามีเงินอยู่ในปีนี้ประมาณหนึ่งนะครับเช่นในปีนี้ก็
ครับ
สองล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านก็จะรับคำขอจากส่วนราชการหน่วยงานองค์กรอิสระทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกหน่วยงานที่จะขอใช้งบประมาณ สำนักงบประมาณก็จะรวบรวมปีนี้เนี่ยรวบรวมคำขอมาทั้งหมดได้ประมาณสามล้านเจ็ดแสน
อืม
ล้าน ล้านบาทนะครับนั่นก็คือมากกว่า
ครับ
สองล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านไปเกือบเรียกว่าเอ่อมากกว่าเกือบเท่าตัวนะครับ
ครับ
เอ่อถามว่าเราจะทำอย่างไรสำนักงบประมาณเขาก็จะต้องไปดูความจำเป็นในการใช้งบประมาณความเหมาะสมแล้วก็ เงินของแต่ละส่วนราชการที่มีอยู่หรือว่างบประมาณที่ใช้ในปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเขาก็จะมาจัดสรรแล้วก็จะ
ครับ
เสนอให้ครม.ให้ความเห็นชอบ
อืม
นะครับซึ่งก็จะมีการเทียบเคียงในวงเงินปีที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในชั้นแรกเนี่ยเขาเรียกว่าการเสนอการจัดสรรแล้วไม่ได้รับการจัดสรรไม่ได้เป็นการตัดงบประมาณแต่อย่างใดแล้วก็เกิดขึ้นอย่างนี้ทุกปีนะครับ
ครับ อ๋อ ครับคือเสนอมาเยอะแต่ว่างบประมาณมันมีจำกัดก็ต้องก็ต้องก็ต้องเกลี่ยกัน
นะครับ ถูกต้องครับ ก็ก็ต้องจัดสรรกระจายไปให้แต่ละหน่วยงานนะครับตรงนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นการตัด
ครับ ครับอันอันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะครับท่านรัฐมนตรีครับครับ
พอพอพอขั้นที่สองเนี่ยนะครับไปสู่สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรก็ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณา
ครับ
คณะกรรมาธิการวิสามัญซึ่งประกอบไปด้วยทุกพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านด้วยนะครับตัวแทนรัฐบาลและก็ฝ่ายสสรัฐบาลประมาณหกสิบกว่าท่านเนี่ยเราก็จะเชิญหน่วยงานเข้ามาชี้แจงแต่ละหน่วยงานนะครับใช้เวลากันเป็นประมาณเกือบสองเดือนเนี่ยที่เรียนนะครับว่ากว่าจะชี้แจงผ่านแต่ละหน่วยงานก็ค่อนข้างจะใช้เวลาดังนั้นมีประเด็นที่บอกว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้มาชี้แจงก็ไม่เป็นความจริงนะครับ
ครับ ครับ
เปิดโอกาสให้ทุกหน่วยงาน
ก็แสดงว่ามีการมีการเปิดโอกาสให้ตัวแทนของ
เชิญมาซักถามเชิญมาซักถามถูกต้องครับทั้งส่วนราชการและองค์กรเชิญมาซักถามแล้วก็
องค์กรต่างๆมาชี้แจงแล้วครับ
พิจารณาว่าข้อมูลที่ตั้งคำของงบประมาณมีความ เหมาะสมหรือไม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเราจะปรับลดในส่วนที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริงสถานการณ์
ครับ
อย่างเช่นการตั้งงบประมาณเนี่ยเขาก็จะเสนอมากันตั้งแต่ประมาณต้นต้นปีนะครับกว่างบประมาณจะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรก็กลางปีไปแล้วดังนั้นบางรายการมันถึงเวลาจริงเราก็ปรับลดบ้างอย่างเช่นกรณีครั้งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะครับสามหน่วยงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองศาลยุติธรรมและปปชเนี่ยถูกปรับลดงบประมาณไปน้อยมากนะครับในชั้นกรรมาธิการ
ครับ ครับ
ปรับลดไปหน่วยงานละประมาณสิบล้านบาทจากเป็นจำนวนนับหมื่นล้านจากศาลยุติธรรมนะครับปรับลดไปในส่วนที่เรียกว่าให้ตรงกับค่าใช้จ่ายที่เป็นจริง
อืม ครับ
หรือในส่วนของ ศาลปกครองก็ปรับลดไปประมาณประธานโทษศาลปกครองไม่ได้ถูกปรับลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ส่วนปปชถูกปรับลดไปสี่ล้านบาทจากงบประมาณยอดรวมประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน กว่าล้าน
อืม
ดังนั้นก็ต้องถือว่าไม่ได้เป็นการไปตัดงบประมาณที่ไปกระทบกับการดำเนินการของภารกิจของหน่วยงานดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับนี่คือขั้นตอนที่สอง
ครับ ครับ
ส่วนขั้นตอนที่สามหลังจากเราปรับลดงบประมาณแล้วเนี่ยนะครับจากทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมแล้วเนี่ยได้ยอดเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย เราจะต้องพิจารณา ให้เม็ดเงินเนี่ย เท่ากับวงเงินงบประมาณในชั้นรับหลักการก็คือสมมุติว่าเราปรับลดไป สามหมื่น ล้านนะครับ
ครับ
เราก็ต้องหาโครงการ สามหมื่น ล้านซึ่งอยู่และอยู่แต่ละหน่วยงานที่ขอมาเนี่ยกลับเข้าไปแต่ว่ากรรมาธิการจะไปหยิบโครงการขึ้นมาเองไม่ได้นะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญห้ามในเรื่องของสมาชิกที่จะแปลเพิ่มในเรื่องของการที่จะ
อืม ครับ
พิจารณามีส่วนได้เสียโครงการนี้ก็จะมาจากถ้าเป็นส่วนราชการก็มาจากการเสนอของหัวหน้าส่วนงานราชการไปยังคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็จะเสนอมา
ครับ
แต่ขององค์กรอิสระและรัฐสภาเนี่ยเสนอโดยตรงทางท่านประธานกรรมาธิการได้เลย
อืม ครับ
นะครับเราปรับลดได้ประมาณ
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเราก็รับข้อเสนอของส่วนราชการและหน่วยงานองค์กรอิสระเสนอมาเนี่ยครับก่อนที่จะ พิจารณาเนี่ยประมาณ สองแสน สามแสน ล้านบาทนะครับ
อืม
แต่สำนักงบประมาณท่านก็ไปดูว่าความเหมาะสมอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านนะครับในส่วนราชการและองค์กรอิสระก็ประมาณ
ครับ
สี่ห้าพัน ล้านนะครับที่เสนอ พิจารณาดังนั้นก็มีความจำเป็นว่าเราต้องพิจารณาให้ได้วงเงินประมาณ สามหมื่น ล้านที่ปรับลดไป
ครับ
ส่วนราชการบางส่วนราชการหรือองค์กรอิสระบางแห่งก็ได้รับงบประมาณไปบ้างบางแห่งก็ไม่ได้รับก็พิจารณาด้วยความเหมาะสมด้วยด้วยข้อมูลที่สำนักงบประมาณคิดว่ารายการใดมีความจำเป็นรายการใดที่สามารถใช้งบประมาณ
อืม
ในปีที่ผ่านมาเป็นงบเหลือจ่ายบ้างหรือเงินที่ส่วนราชการหรือหน่วยงานนั้น
ครับ
ได้เป็นเงินสะสมไว้บ้างนะครับ
อืมครับ
ที่มาที่ไปก็ก็เหมือนกับทุกปีเป็นอย่างนี้ครับแต่ไม่ทราบว่าเหตุใดวันปีนี้จึงเกิดมีผู้ร้องไปร้องลักษณะว่าเป็นการจัดรัฐธรรมนูญที่ขัด
อืม
เป็นการจัดงบประมาณที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับนั่นแหละสิครับท่านรัฐมนตรีก็
ก็ได้ชี้แจงไป
ครับ
นะครับ
หลายคนก็คงจะตั้งเป็นคำถามกันคราวนี้ผมเรียนถามท่านรัฐมนตรีหน่อยสมมุตินะสมมตินั้นอาจจะไม่ออกมาอย่างนี้ก็ได้คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทางศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำวินิจฉัยออกมาว่ามันขัด มันจะเกิดผลกระทบยังไงบ้างต่อภาพรวมของประเทศหรือว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศครับท่านรัฐมนตรี
ครับจริงๆผมก็พยายามที่จะยังไม่พูดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็มีขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ว่าถ้าผลออกมาในเรื่องที่กฎหมายใดขัดต่อ รัฐธรรมนูญนะครับเป็นร่างพระราชบัญญัติเนี่ยถ้าเป็นบางส่วนก็
ครับ
ถือว่าส่วนนั้นก็ บังคับใช้ไม่ได้อย่างกรณีนี้เขาร้องว่าขัดในมาตรา ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ก็คือในส่วนของงบประมาณขององค์กรอิสระสามแห่ง
ครับ
นะครับถ้าศาลวินิจฉัยออกมาว่าในส่วนที่เขาร้องสามส่วนนี้เป็นการขัดเฉพาะ ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ส่วนนี้ก็บังคับใช้ไม่ได้แต่ส่วนอื่นก็ยังบังคับใช้ได้อยู่นะครับไม่ไปกระทบกับหน่วยงานอื่นๆ
อ๋อ ครับก็จะตกเฉพาะสามหน่วยงานที่ท่านรัฐมนตรีว่าเท่านั้นส่วนงบอย่างอื่นเนี่ยโครงการอื่นก็เดินหน้าต่อไปได้
นะครับแต่ถ้าวินิจฉัย ก็ ครับก็จะเป็นร่างพระราชบัญญัติที่มีการเอ่อเรียกว่า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีการ เอ่อไม่ตรงต่อรัฐธรรมนูญหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญในบางรายการเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าไปวินิจฉัยหรือว่ามีคำวินิจฉัยออกมาที่
ครับ
ไม่สามารถที่จะเป็นร่างพระราชบัญญัติได้เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญในหลักการร่างพระราชบัญญัติก็จะเสียทั้งฉบับ การเสียทั้งฉบับนี้ก็ต้องไปเริ่มต้นทำกันใหม่
อืม ครับ
ต้องไปเริ่มต้นกระบวนการทำวาระที่หนึ่งกันใหม่เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรใหม่ครับ
อืมก็กลับไปวาระที่หนึ่งใหม่
ก็ต้องต้องใช้เวลาอีกอีกอีกอย่างน้อยถ้าตามเวลาปกติก็ไม่ต่ำกว่าสองเดือนครับ
ครับ อ๋อครับครับท่านรัฐมนตรีฮะตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องงบประมาณที่บ้านเรากำลังลุ้นกันอยู่แล้วก็เผอิญว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับงบประมาณในสหรัฐอเมริกาผมผมขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีขอเป็นความรู้สำหรับผมสำหรับท่านผู้ชมโดยทั่วไปก็แล้วกันคือคือเรื่องงบประมาณประจำปีของของเราเนี่ยกับงบของสหรัฐอเมริกาที่กำลังมีปัญหาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันมันเหมือนกันยังไงครับท่านรัฐมนตรีเพราะว่าข่าวคราวของสหรัฐอเมริกาใกล้ๆก็ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องหยุดทำงานเลยแต่ว่าของบ้านเราดูเหมือนว่างบเงินดงเงินเดือนค่าใช้จ่ายประจำก็ยังมีปกติใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรี
ครับถูกต้องครับเนื่องจากว่าเราใช้กฎหมายในลักษณะที่ต่างกันของบ้านเราเนี่ยกฎหมายค่อนข้างคุ้มครองในเรื่องของการทำงบประมาณมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราทำงบประมาณไม่ทัน สมมติว่าเกิดเหตุการณ์อย่างเช่นมีการเลือกตั้งระหว่างการที่จะทำงบประมาณแล้วกว่าจะได้รัฐบาลกว่าจะได้สภามาเนี่ยทำงบประมาณกันไม่ทันเขาจึงเปิดโอกาสว่าให้ส่วนราชการเนี่ยใช้งบประมาณปีเดิมไปพลางก่อน
ครับ อืม
อย่างเช่นการเลือกตั้งเมื่อปี รอบรัฐบาลนี้เข้ามาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เราทำงบประมาณปี ห้าห้า กว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยซึ่งจริงๆต้องใช้หนึ่งตุลาห้าสี่เราก็ไปใช้กันหนึ่งกุมภาอันนั้นก็ไม่กระทบเพราะว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยมีในเรื่องการคุ้มครองเรื่องของการให้ใช้งบประมาณปีเดิมไปพลางก่อนแต่ส่วนต่างประเทศก็แตกต่างกันไปอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเขาไม่มีการรองรับในเรื่องป้องกันในเรื่องเหล่านี้ไว้เพราะเขาคงเห็นว่าปัญหามันคงไม่เกิดหรือถ้าเกิดแล้วก็คงจะเจรจาในการทำงบประมาณให้แล้วเสร็จได้โดยเร็ว
ครับ อืม ครับ
เขาสามารถทำงบประมาณได้แล้วเสร็จใหม่หลังจากเจรจานานที่สุดก็ยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดของเขาจะไม่มีปัญหาเหมือนเราคือการเลือกตั้งของเขาเนี่ยจะเป็นไปตามวาระค่อนข้างแน่นอนก็คือประธานาธิบดีหรือสมาชิกรัฐสภาเขาก็จะอยู่ตามวาระไม่มีการยุบสภาก่อน
ครับ
ดังนั้นเขาจึงไม่ได้เขียนรองรับในการทำงบประมาณเรื่องเหล่านี้ไว้ นะครับความแตกต่างก็อยู่ที่ข้อกฎหมายที่ประเทศเราและสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้เขียนไปเหมือนกันของเราเขียนค่อนข้างที่จะให้เกิดความคุ้มครองในเรื่องของ
อืม ครับ
ปัญหาถ้าเกิดขึ้นก็สามารถใช้งบประมาณปีเดิมไปพลางก่อนครับ
อืมอืมก็ก็แสดงว่าบรรดาข้าราชการบรรดาที่เจ้าที่ของรัฐอันนี้ของบ้านเราเนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้ตามปกติไม่ต้องไปพักงานหยุดงานเหมือนสหรัฐอเมริกา
อ๋อถูกต้องครับทุกวันนี้เราก็เริ่มปีงบประมาณใหม่แล้วนะครับ
ครับ
ปีงบประมาณใหม่เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมแต่ว่าใช้เม็ดเงินของ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จริงๆไม่ได้เรียกว่าใช้เม็ดเงินใช้วงเงินฮะใช้กรอบวงเงินเดิมแต่ตัวงบประมาณ
ครับ ใช้วงเงินอ่าใช้วงเงินงบประมาณเดิม
ครับตัวงบประมาณเนี่ยก็จะเป็นตัวงบประมาณในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่แหละครับภาษีที่เราจะเก็บได้เนี่ยแหละครับแต่เรายังไม่มีกฎหมายใหม่มารองรับเราก็ใช้กฎหมายเดิมครับ
ครับ ครับแต่แต่ว่าที่มันจะกระทบก็คือเรื่องการลงทุนเพิ่มเติมที่เป็นค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากรายจ่ายประจำใช่ไหมท่านรัฐมนตรี
งบลงทุนงบลงทุนแผนงานใหม่ซึ่งจะมีปรากฏครั้งแรกในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังดำเนินการอะไรไม่ได้จนกว่าจะมีกฎหมาย
อืม ครับ
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สมบูรณ์มาบังคับใช้ครับ
ครับครับสุดท้ายท่านรัฐมนตรีถามท่านรัฐมนตรีสั้นๆก็แล้วกันว่าตกลงของของเราเนี่ยมันจะมีชัตดาวน์แบบของอเมริกาหรือเปล่าหรือมันมัน
ไม่ไม่เกิดแน่นอนครับ
ไม่เกิดนะฮะไม่เกิด
กรณีบ้านเราจะไม่เกิดกรณีไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนไม่มีการปิดส่วนราชการไม่เกิดแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่ากฎหมายบ้านเราสามารถที่จะ
ครับ
นำมาใช้ในเรื่องของการนำงบประมาณปีเดิมมาเป็นฐานในการจ่ายงบประมาณไปก่อนได้ครับ
ครับเอาละก็ชัดเจนนะครับท่านรัฐมนตรีวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ
คุณวราเทพรัตนากรนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีช่วยเกษตรแล้วก็เป็นรองประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะท่านบอกไม่เป็นนะไม่มีชัตดาวน์ไม่ไม่มีชัตดาวน์เหมือนสหรัฐอเมริกาแน่นอนครับงั้นเราพักกันครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราไปฟังความเห็นของท่านอื่นกันบ้างนักวิชาการก็ดีและก็จากดีซี่ของประชาธิปัตย์ก็ดีมันจะมีชัตดาวน์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวกลับมาครับ